กลับเข้าสู่ช่วงสองของรายการท้าลองท้ารวยครับคุณผู้ชมครับต้องบอกว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วคงจำได้เรื่องของมอนนะครับผมผลิตมาจากเรื่องของน้ำนะครับเรื่องของแคปซูลเรื่องของตาที่กินกันแล้วแล้วดูเรื่องของสายตาสุขภาพดีขึ้นนะครับผมแล้วนี่ครับผลิตภัณฑ์ของทางบ้านมารวยก็อยู่กับเราอยู่แล้วนะครับผมขอต้อนรับนะครับผมคุณมารวยการุณครับเจ้าของผลิตภัณฑ์บ้านมารวยเพื่อสุขภาพครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณสำหรับน้ำดีๆเมื่อครั้งที่แล้วต้องบอกว่าพอดื่มเข้าไปรู้สึกว่าตาสว่าง
ครับ
เพื่อสุขภาพจริงๆใช่ไหมคะ
ขึ้น จริงผมชอบขวดนั้นน่ะพี่มารวยไอ้ขวดที่แบบว่าอ่าใส่อันแน่นๆใหญ่ๆนิดนึงอ่ะเป็นขวดแก้วอ่ะเอาไปแช่เย็น
ใช่ ครับ ครับ ครับ
อื
ครับ
เออพอเปิดมาแล้วเออเฮ้ยพอ
ม ฟินเลย
ครับ
พอต้องนี้ว่าพอผมออกกำลังกายตอนเย็นก่อนนอนรู้สึกเลยว่าว่าเปิดน้ำกินแล้ว
ครับ
เออจริงอย่างที่พูดครั้งที่แล้ว
อ่า
สดชื่นไหมคะ
อ่าใช่ไหม
สดชื่น
สดชื่น
ดูดูหล่อขึ้นหนุ่มขึ้นใช่ไหม
อุ้ยขอบคุณครับแม่อยากจะบอกว่า
<laughs> ฮะคนนี้สวยขึ้นใช่ไหม
อะไรนะฮะอยาก
หรือว่าสวยขึ้น
เหรอ
ไม่ใช่สวยอย่างเดียว
คือไม่รู้จะแก้ตัวหลักฐานมันฟ้องอะครับ
ครับ
เนาะ
ขอบคุณแล้วก็
ครับ
ตัวยาที่เป็นแคปซูลคุณผู้ชมคงจำมาได้ผมก็แนะนำเพื่อนๆไป
ค่ะ
ครับ
รู้สึกว่ากินเป็นเม็ดสองเม็ดรู้สึก
ครับ
ได้เห็นผลเลยนะว่ารู้สึกสดชื่นมากขึ้น
ครับ ครับขอบคุณ
นะครับผม
ค่ะ
ครับ
และเมื่อครั้งที่แล้วบอกว่าวันนี้เรามีผลิตภัณฑ์ของทาง
ครับ
อ่าของพี่อีก
ครับ
วันนี้มีอะไรบ้างครับผม
ก็วันนี้มาแนะนำเพิ่มเติมนะครับนอกจากในตระกูลของเบอร์รี่นะครับ
ค่ะ
ครับ
หรือว่าน้ำลูกหม่อนเนี่ยนะฮะเราก็ยังมีตัวน้ำผลไม้ที่นะฮะยังจะมีตระกูลสีม่วงนะฮะสีแดงสีเขียวสี ฟ้านะฮะสีแดงชมพูนะต่างๆเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ตอนนี้เรามานำเสนออยู่ห้า ห้าตัวนะครับ
ห้าตัว
ครับผม
ก็จะเป็นในตระกูลที่เราทำเป็นค็อกเทล soft ๆนะครับสำหรับวัยรุ่นนะครับหรือว่าถ้าผู้ชายที่อาจจะมีงานสังสรรค์บ่อยๆนะครับ
อืม ค่ะ
อืม
โดยเราใช้แบรนด์ของ Neo นะครับ
ครับ
นีโอ
ก็ เราก็ใช้ผลไม้ที่จะทำจากองุ่นนะครับ
ตามสีเลยใช่ไหมคะ
นะฮะตามสีเลยนะครับ
อ่ะสีแรกดีกว่า
อืม
นะฮะตัวนี้ก็จะเป็นตัว
นิดนึง
น้ำองุ่นนะครับนะฮะแล้วก็มามา
องุ่นเฟล
mix เพิ่มนะครับใน
ค่ะ
รูปแบบของเครื่องดื่ม
อ
อ๋
นะครับแล้วก็
ื
อ
ม
อาจจะมี spark นิดๆนะครับ <laughs> นะฮะแล้วก็จะมีตัว
ปอก
ลิ้นจี่
<laughs> สีชมพูเป็นลิ้นจี่นะคะ
นะครับนะฮะรสชาติลิ้นจี่นะครับรสชาติก็อาจจะเป็นสูตรดั้งเดิมก็คืออาจจะหนักๆหน่อย
อ่
อ
นะครับสำหรับคนืที่
า
ม
ดูแลในเรื่องของสายตาด้วยนะฮะในเรื่องของปาร์ตี้ด้วยก็จะ
ค่ะ
ครับผม
ได้ตรง
ค่ะ
ก็จะมีมะนาวนะครับสีเขียว
สีเขียวคือมะนาวเลมอนนะคะ
นะครับ นะฮะแล้วก็บลูไอซ์นะครับสีฟ้านะครับแล้วก็จะเป็นสตรอเบอรี่
ค่ะ สตรอเบอรี่
นะที่เป็นเทรนด์เลยนะครับ
พี่มาดูนิดนึงครับทั้งห้าขวดหรือว่าทั้งห้าผลิตภัณฑ์ที่บอกตรงนี้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ที่บอกนิดนึง
ครับ
อยากจะถามว่าเอ่อจำเป็นเรื่องของสีไหม
ใช่ครับเราจะใช้ตัวสีของผลไม้ธรรมชาตินะฮะ
โดยตรงเลยพอเอ่ย
อ๋
โดยตรงเลย
ชื่อปุ๊บพอพอ
อ
นะฮะ
ทุกอย่างสีนี้มะนงมะนาวก็คิดถึงสีเขียว
ใช่ครับนะฮะ
อืม
อ่าลิ้นจี่ก็สีออกแดงส้มๆนิดนึงอ่ะแล้วแต่ตาม
ตามสีของเขาเลย
ครับ
สีเลย
เดิมจะมีทั้งหมดหกสีนะครับที่หายไปสีหนึ่งก็คือสีส้ม
อืม
เพราะว่า
นะครับสีส้มเนี่ยนะฮะรสชาติทำออกมาแล้วเนี่ยนะฮะความตอบรับของสมาชิกเนี่ยอาจจะน้อยไปหน่อย
อ๋อ
นะฮะก็เราก็เลยใช้ตัวห้าสีเป็นตัวหลักนะ
ค่ะ
อืม
ครับเพื่อเพื่อที่จะตอบโจทย์ดูว่าสมาชิกแล้วก็กลุ่มลูกค้าที่เข้ามาสนับสนุนใน เจ ซี Shop เรานะครับก็จะ
ค่ะ ห้าสีนี้อะไรขายดีสุดคะ
ตัวที่เทรนด์ของวัยรุ่นก็จะเป็นสีฟ้าสีเขียว
อืม
นะครับนะฮะแล้วก็จะเป็นตัวองุ่น นะครับ
อ๋อ สาวๆชอบองุ่นกัน
นะครับโดยทั่วไปก็คละๆกันนะฮะก็คือส่วนใหญ่แล้วก็ทำเป็นแคมเปญสามขวดร้อยหรือว่าทั่วทั่วไปนะครับ
ค่ะ อ๋อ
แต่ดูแล้วน่าทานเพราะว่าเหมาะกับการงานปาร์ตี้ต่างๆมีถัง
ครับ ครับ
อืม
ใหญ่ๆมีน้ำแข็งสักครึ่งหนึ่งแล้วมีขวดสีๆเนี่ยวางเรียงๆกัน
ครับ ครับ
แหม่
ดูแล้วน่าทานนะ
เน
ครับ
อ่า
าะ
ถูกไหมฮะ
ครับผม
<laughs> ค่ะ
ครับผมและตัวต่อไปครับพี่มารวย
ฮะ ครับ ก็จะเป็นเครื่องดื่มสมุนไพร Success นะฮะหรือนะ
Success
Success แปดนะเลขแปด
Success แปด
นะครับตัวนี้นะฮะ
ค่ะ
ทำไมไม่เลขหกเลขห้า
ครับ
เลข
เลข
นะ
เก้า
สิบเอ็ดนะฮะ
ถ้าถ้าคนจีนก็อาจจะพูดถึงในเรื่องของศาสตร์นะครับเลขแปดก็
<laughs> ถือเลขแปด
เลขนำโชคอะอะ
คือ นะ
อ่
เลขดี
infinity
า
ถูกต้องครับผม
นะครับแล้วก็จะเป็นในรูปแบบเดิมที่ออกแบบมานะฮะจะเป็น infinity แต่ว่าเรามองแล้วว่าเราใช้ตัวเลขรหัส เลขเป็นเลขศาสตร์ที่ดูแล้วเนี่ยก็เหมือนกับว่าไม่มีไม่มีทางสิ้นสุด
อ๋อ ถ้าเกิดวางหน่อยแนวนอนจะเป็นตัว
นะครับ
Infinity
ใช่ครับ
ถูกต้อง
อ่า
ใช่นะฮะ
เก่งเนี่ยเราเก่งเนี่ยภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษได้หมดเลยนะเราเนี่ย
ล้า
อะไร
<laughs>
นะครับ
นิดนึงกลับมาตัวของสมุนไพรตัวนี้เนี่ยส่วนผสมในเนี้ยมันมีอะไรบ้างครับ
ต่างจากท้องตลาดตรงไม่ว่าจะเป็นในตระกูลของค่ายดังๆนะฮะแต่ว่าเรามา
ครับผม
จอยกับของ เจ เอ็น ซี เนี่ยเราจะเน้นในเรื่องสุขภาพเป็นหลักนะฮะเพราะว่า
อื
อืม
ตัวแม่เราก็คือเป็นตัวยาน้ำหยงเหิงใช่ไหมฮะแ
ม ค่ะ
อ๋อใช่ครับยงเหิงนี่
ต่ว่าตัวนี้เราก็จะ ซอฟต์ลงมาหน่อยนะครับก็จะเป็นขวดหนึ่งร้อยห้าสิบซีซีนะครับก็ปริมาตรนะฮะแล้วก็คุณภาพของตัวยาที่เราใช้เนี่ยนะครับก็จะเป็นสมุนไพรล้วนๆเลย
ค่ะ
มีอะไร
นะ
มีอะไร
บ้าง
อย่างเช่นนะครับ
บ้างคะ
กระชายดำ
กระชายด
นะท่านผู้ชายนะส่วนใหญ่คุณผู้ชายจะชอบว่ากระชายดำเนี่ยเป็นของผู้ชายจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ
อ้าวเราของอะไรครับ
ท่านสุภาพสตรีนะครับที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องระบบไมเกรนต่างๆนะครับในตัวกระชายดำเนี่ยมันจะไปช่วยขยายหลอดเลือด
ำอ๋อ ค่ะ
ได้ดีนะครับแล้วก็มีพวกตังกุยพวกโสมต่างๆนะครับพวกตังกุยนะครับถังเช่านะครับพวกนี้เราก็ใส่เข้าไป
ตังกุย ค่ะ โสม อืม
แล้วที่สำคัญเลยที่เป็นพระเอกก็คือ
ครับ
ทอรีน
ทอ
นะครับ
คอ
รีน
นะพอทราบไหมฮะทอรีนทอรีนเนี่ย
รีน ไม่รู้จักเลยค่ะ
ทอรีนอ่ะผมไม่ทราบแต่
คุณ
รู้จักแต่คอลีน
คอลีนอ่ะผมรู้คอลีนใส่สระว่ายน้ำนะผมทราบอยู่ฮะ
นะฮะ ทอรีนตัวนี้เนี่ยนะครับถ้าเราถ้าเรามองในในตระกูลบางบางตัวเนี่ยเขาจะใช้คำว่า
ครับ
บี สิบสอง หรืออาหารสมอง นะครับสรรพคุณ
อ๋
อ๋อ
ของตัวนี้เนี่ยมันจะไปช่วยในเรื่องของคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่อง
อ
ระบบสมองความจำ
พี่ปองกินเยอะๆนะ
นะครับ แล้วก็ทำให้ร่างกายกระชุ่มกระชวยนะครับ
อืม
เหมาะสำหรับท่านที่ทำงานหนักอย่างเช่นกรรมกรหรือว่า ในซัพพลายเออร์หรือว่าในแม่ทีมที่เราออกไปทำงานกันไกลๆนะครับ
ค่ะ
เพียงแค่วันละขวดนะครับตรงนี้มันก็จะช่วยทำให้ในเรื่องของระบบความจำนะครับระบบเลือดนะฮะแล้วก็ทำให้ร่างกายเราแข็งแรง
อืม ค่ะ เดี๋ยวจบรายการต้องให้พี่ปองสักลังหนึ่งค่ะเพราะว่า
นะครับครับผม
จะพอแล้ว
สมองไม่ค่อยดี
ครับ
สมองอย่างอย่างพี่ต้องอาบแล้วล่ะครับผม
<laughs> สมองสมอง
ครับ
เขาบอกอ่าส่วนผสมมีโสมแดงวิตามินบี
ครับ
สาม บี หก บีห้า
ครับ ครับ
อือหือ
โอ้โหกระชายดำแปะก๊วยเห็ดหลินจือ
ครับ ครับ
โหเยอะมากเลยอ่ะ
อัดแน่นสารพัดประโยชน์เลย
เยอะครับ
อยู่
นะฮะ
จริง
ในขวดนี้เลยเหรอ
ใช่ครับนะ
โทษนะครับพี่มารวยอย่างที่บอกว่าผลิตภัณฑ์ตัวอื่นๆที่คล้ายแบบนี้เนี่ย
ครับ
ๆค่ะ
ที่เขากินแบบครั้งเดียวขวดเดียวอื้อหมดเลยแล้วแบบนี้เนี่ยต้องกินทีเดียวหมดเลยไหม
ครับ ตัวนี้เราใช้ต่อครั้งหนึ่งขวดนะครับแต่ว่าปริมาตรที่เรา
โอ้โห
โห
ใส่ในสมุนไพรเนี่ยนะบางท่านแค่เริ่มต้นอาจจะสองฝานะครับแต่โดยทั่วไปท่านผู้ชายทั่วไปก็กระดกครั้งเดียว
อ๋อ อือหือ
นะครับ <laughs> เพราะว่าหนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ยบางทีเนี่ยยังยังไม่คลายระคายเคืองเลย
อยากทราบรสชาติคือเนื่องจากว่าสินค้าตัวอื่นกินก็เป็นออกหวาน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 ถูกไหมเพราะมันกินง่ายอ่ะอึ๊บ
ครับ ครับ ใช่ครับ ครับ
อันนี้จะออกเป็นกลิ่นสมุนไพรเยอะ
ครับ ฮะ ฮะ
ถามว่าขวดแบบนี้เนี่ยรสชาติจะส่วนใหญ่ได้กลิ่น
ครับ อ่า ลองดูไหมฮะลองสักขวดไหม
อยากเอาเลยครับเดี๋ยวเพราะว่า
<laughs> ลองในรายการจะได้อร่อย
เดี๋ยว เอาเหรอครับจะดีเหรอ
<laughs> นะลองดูอ่า
ๆลองลองดมดม
ครับผม
ลองดูฮะ
อยากรู้อยากรู้กลิ่น
อ่าลองเปิดดูครับ
มันจะดีเหรอ
เขย่านิดนึงฮะมันจะได้แตกฟอง
อืม
อ่าลองชิมดูครับ
ขนาดนั้นพี่ปอง
อ่า
ซะหน่อย
แต่ถ้าแช่เย็นจะได้รสชาติดีนะครับนะฮะ
อืม
ทีหลังจะให้ทานอะไรบอกกันก่อนเดี๋ยวน้ำในรายการมันจะไม่พออื
ลองดูฮะ <laughs> เอาในรายการเลย <laughs>
มก็ลองกินเลย
ลองสัก ลองสักนิดนึงฮะ
นิดนึง
ครับ
ช่วยอะไรนะนิดนึงช่วยอะไรบ้าง
ลอง ลองลองดูฮะต้อง
ความจำ
ความจำ
ต้องเทสดูก่อนด้วยตัวเองก่อนแล้วค่อยตอบโจทย์ได้นะก็เราอ่านรายการไปเรื่อยๆ
เฮ้ย
เอาไม่เล่นอีก
ก็จะได้
ไม่ใช่ทางนี้
เล่นสิหู
หู
เออ จบแล้วไม่ต้องเล่นแล้วมุกนี้เลิกไปพอโถอุตส่าห์ปูมาขนาดนี้เห็นอย่างนี้เออเอาหู
ครับ ครับ
อืม
จมูกตาปากถูกแล้วอะไรเงี้ยเออ
ปาก
อ่า
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวปองขวัญขออนุญาตดื่มนิดนึงแล้วก็อย่าบอกคุณผู้ชมว่ารสชาติและกลิ่นเป็นยังไง
ครับ ครับ
ค่ะ
แล้วกินอ่ะหวานหวานนะเห็นรู้แล้วว่าหวานเลยเนี่ย
ครับ ครับ ปกติเราจะเขย่าให้แตกนะฮะสมุนไพรจะแตกเราจะทำงานได้ดีนะครับ
เป็นไงบ้างคะ
ถ้าเกิดว่าได้ความเย็นนะก็จะทำให้กระชุ่มกระชวยครับ
เดี๋ยวนะคุณผู้ชมฮะ อย่างที่บอกเมื่อกี้นี่คือน้องเหมือนจะเป็นน้องชายนะ
ครับ ครับ
อะไรนะหงอะไรนะ
ยงเหิง
ยงเหิงอ่ะ
ยงเหิงนะฮะ
เออ
ครับ
คล้ายๆกันไหมคะ
หอมอ่ะ
ฮะ
หอมหอมนั่งยังได้กลิ่นเลย
หอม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 
กินกินสมุนไพรครับจะค่อนข้างออกเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นแปะก๊วยนะฮะเห็ดหลินจือนะครับ
เอา อือหือ
คุณผู้ชมฮะเมื่อสักครู่นี้ที่ปองขวัญบอกว่าปองขวัญไม่เคยดื่มตรงนี้เลย
กระชายดำพวกนี้ครับ ครับครับ
และเหตุผลที่ว่าทำไมต้องมีน้ำเปล่าเพราะกลัวว่าเออเฮ้ยรสชาติเราจะรับไม่ได้
ครับ ครับ
มันจะ
ว่าเออจะเป็นยัง
ครับ
เฝื่อนๆหรือเปล่า
ไงเฟื่อนๆแล้วกลัวแบบแสบคอผู้ชมฮะเนี่ยรู้สึกแล้วร่างกายดีขึ้นอ่ะ
ครับ
สดชื่นเลยเป๊ะความจำป๊ะเอ
ครับ
<laughs> น่า <laughs> เอาให้หมดเอาให้
อ
ฮะ
หมด
ฮะ
เดี๋ยวเอาถ้าเอาให้หมดไม่ได้ต้องเอาไปกินที่บ้านด้วยก็คือเอาไปฝาก
เดี๋ยว ครับ
อ๋อ
คนที่บ้านด้วย
ครับ
ของดีต้องบอกต่อค่
ครับ ใช่
ถูกต้อง
ะ
ครับ
น้ำไม่ต้องทานนะจบเลย
ครับ
ค่ะ
ดีมากครับ
แล้วจุดแข็งของตัวเนี้ยที่เป็นแบบว่าจุดแข็งหลักๆเลยที่ที่อื่นสู้เราไม่ได้เลยอ่ะ
ครับ ครับผม ที่เรา ทำตลาดเนี่ยนะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราก็ทำเหมือนกับพอตัวนะฮะไม่ได้ไปเร่งตลาดแต่ว่าเกิดจากแม่ทีมหรือว่าสมาชิกของ
ค่ะ
เจ เอ็น ซี เราเนี่ยนะครับอย่างยกตัวอย่างที่ผมไปออกที่ขอนแก่นหรือว่าสารคามนะครับ
ค่ะ
มีน้องสุภาพสตรีคนหนึ่งก็เป็นสมาชิกของเรานะฮะนั่งแล้วรู้สึกว่าเขามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่อง ไมเกรนแล้วก็ในเรื่องของอ่อนเพลียพอเขาทานไปแค่ขวดหนึ่งเขาบอกว่าเขาลุกขึ้นมาเดินได้
อื ม ค่ะ ณ ตอนนั้นเลย
นะเขาบอกเอ๊ะเขาบอกประมาณสักห้านาทีหรือสิบนาทีผมก็จำไม่ได้นะฮะแต่ว่าดูแล้วเขาบอกว่าทำไมมาทาน
โอ้โฮ
เอส แปด แล้วทำไมเขาทำให้ร่างกายเขาดูมี active แล้วก็รู้สึก fresh ร่างกายรู้สึกสดสดชื่น
ค่ะ
นะครับเราก็บอกเอ๊ะมันขนาดนั้นจริงหรือเปล่าเราก็
อืม
เราก็เลยว่าเอ๊ะคุณปองลองอาจจะใกล้ๆเคียงกันเพราะว่าทำงานหนักนะฮะลองใช้ตัว
ค่ะ
เอส แปด เนี่ยเป็นเพื่อนพกพาเวลาเดินทาง
อย่างนี้นิดนึงครับ
นะฮะ
ที่น้องเจนนี่เขาถามขนาดเนี้ยอยากลองชิมไหมล่ะ
ครับ ครับ
ก็ลองได้ค่ะ
ลองได้
จริงเหรอ
ลอง
ครับ
เดี๋ยว
ลองได้
ลองครับได้ครับ
พี่เปิดให้ดีกว่าขวดหนึ่งเออเหตุผลนิดนึงครับที่เมื่อกี้ที่บอกว่าทำไมทำไมทำไมที่ต้องแบบเปิดแล้วแบบต้องเขย่าเยอะๆต้องใช้เวลาในเขย่าไหม
นะ
มันตกตะกอนข้างล่างหรือเปล่าคะ?
ตัวสมุนไพรนะครับปกติถ้าเกิดว่ามันนอนลักษณะนี้นะฮะก็เหมือนกับปกติน้องชายนะฮะต้องเขย่าให้
เออ
น้องใครฮะ
ปลุกหน่อย
ปกติน้องชายอะไรนะ?
นะครับปกติสมุนไพรเนี่ยนะฮะการแตกตัวของสมุนไพรเนี่ยหรือว่าการทำงานของสมุนไพรเนี่ยนะฮะมันจะคล้ายๆกับ
ครับผม
spark นะฮะเหมือนกับเหมือนกับตัวยาหยงเหิงทำไมถึงมีมีส่วนผสมของแอลกอฮอล์หน่อย
อ๋อก็คือบอกว่า ครับผม
นะครับเพราะว่ายาจีนหรือทั่วไปเนี่ยเวลามีแอลกอฮอล์เหมือนกับที่เรา ยาดองเหล้าทั่วไป
อืมอืม
อืม
ทำไมต้องใช้ตัวนี้นะฮะ
ค่ะ
นั่นหลัก ศาสตร์ง่ายๆนะฮะอันนี้เราใช้เขย่าเพื่อให้สมุนไพรแตกนะ
กระชุ่มกระชวยอ่ะ
ค่ะ
มันจะมีฟองนะฮะมันจะเกิดฟองตรงนี้นะฮะทีนี้เราก็ดื่มแล้วก็จะได้ได้ผล
อืม
อ๋อ ต้องเขย่าด้วย
ง่าย นะครับ
อยากให้น้องเจนนี่เขาลองชิมดู
อ่าลองดูไหมฮะ
และถามว่าความรู้สึกของพี่
ครับ
จะตรงกับของน้องหรือเปล่า
โอเคครับเชิญครับ
ผู้ชมดูน้องเจนนี่พร้อมๆกันนะฮะว่ารู้สึกจะเป็นไงกลิ่น
ครับ
อื้อฮือ
เป็นไง
นะ
หอมค่ะ
อืมลองดู
ครับ
ไม่เหมือนกลิ่นแบบ
ลองดู
ไม่ ไม่แรงนะคะ
ครับ
ขอ ขออนุญาตลองชิม
ซับซอฟครับ นะ
โอ้โฮ อร่อยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแหมอย่ากระโดดเข้าตรงตรงนู้นเลยมีห้า ไอ้แหมมันไม่ได้สร้างขนาดนั้น
อ่าครับ
เอาจริงเหมือนคล้ายๆโคล่าเลยนะรสชาติคล้ายๆ
ครับครับ ครับ
คล้ายไหมคล้ายไหม
เข้าใจแต่ว่า เอาไอ้ก่อนเอา feel ใหม่ไม่ต้องห้า
<laughs> ไม่ให้ให้สมเหตุสมผล ไม่ฮะ เอาใหม่นะคะ
เออ feel ใหม่ไปเลยแบบ feel ใหม่แบบธรรมดาแบบไปแล้วรู้สึกเป็นยังไง
อื้อหือ
นะครับ กินแล้วเซ็กซี่
แซ่บเวอร์
เซล นะฮะ
<laughs>
โอ้พอปิดฝาเลย
ก็ เดี๋ยวเรา
อร่อย อร่อยค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ
ครับผม
อื้อหือ
แล้วนิดนึงครับอย่างที่บอกว่าเครื่องดื่มทั่วไปที่บอกวันหนึ่งห้ามดื่มวันละสองขวด
ครับ
อย่างของทางพี่มารวยหรือทางบริษัทบ้านมารวยเพื่อสุขภาพเนี่ยกำหนดไหมว่าวันหนึ่งต้องขวดหนึ่งหรือว่าอาทิตย์หนึ่งขวดหนึ่ง
ส่วนใหญ่ถ้าเป็นเครื่องดื่มในแนวของสมุนไพรเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยปกติเราแค่ไม่เกินวันละสองขวดนะครับ
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าบางท่านเนี่ยอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องหัวใจนะฮะหรือหัวใจอาจจะสั่นนะครับเพราะว่าในเรื่องของสารบางตัวอย่างเช่นพวกโสมนะครับโสมเนี่ยมันเป็นตัวร้อนอยู่แล้วนะครับ
โอ้พอดื่ม
ค่ะ
มันก็ทำให้บางทีบางท่านอาจจะดูว่ายิ่งทานกาแฟเข้าไปด้วยนะครับเรามาทานพวกเครื่องดื่มชูกำลังเนี่ยนะครับ
ยิ่งแบบเจอเข้ากันได้ดีเลยแหละ
นะฮะ นะฮะแต่ว่าบางท่านก็ไม่มีผลอะไรเพราะว่าส่วนใหญ่จะขับถ่าย
อืม
นะฮะปัสสาวะออกนะฮะก็จะขับออก
อ๋อถ่ายออกไป
ค่ะ
นะฮะอันนี้ก็อยากจะฝากไว้ด้วย
อันนี้คือเราสามารถทานได้แบบว่าทุกเพศทุกวัยไหมคะน้องๆหนูๆก็
ส่วนใหญ่ก็จะเน้นในกลุ่มของ วัยรุ่นที่อายุ
อืม
ยี่สิบ ขึ้นไปนะครับ
ค่ะ
โอ้ก็เหมาะคงเหมาะกับผมละยี่สิบ
เพราะว่า ใช่ครับ
เห
ต้นๆฮะ
นะฮะก็จะเป็นเน้นในเรื่องของคนที่ใช้พลังงานเยอะนะฮะใช้ในเรื่องของ
รอ ค่ะ
energy เยอะต่างๆเนี่ยก็
อืมอืมอืม
อะไรยี่ๆนะคะ
การขับรถขับลานะพลังงานใช้พลังงานเยอะนะครับ
อ๋อ
คือถ้าไหนมันฟังไม่ถนัดหรือยังไงเนี่ยน้องจินนี่ก็ปล่อยพี่มารวยเขาไหลไปเถอะ
ค่ะ คือหนูสงสัยอะไรยี่ๆเมื่อกี้
คือก็
Energy Energy นะฮะ
อย่าไปพูดอย่างนั้นคือถ้าถ้าเผลอฟังปุ๊บก็อ๋อรู้พี่ยังเข้าใจเลย
ครับ ครับ
หนูไม่เข้าใจหนูสงสัยหนูเป็นคนที่สงสัยนะคะ
ครับ นะฮะ
เข้าใจ
ครับ
เป็นเด็กจำไม่ อะไรยี่ๆนะคะขอ
อ๋อ
จ้ะ
อนุญาตค่ะยังไม่จบ
Energy Energy
เออ
อ่าเอเนจี
ถ้าไม่เข้าใจโทรถามพี่ปองได้พี่ปองรู้ว่าภาษาภาษาอังกฤษนี่เป๊ะหมดรู้หมดครับนิด
Energy ครับ ครับ
โอเค
นึงพี่นอกจากตัวนี้นิดนึงว่า
นะ
จำเป็นไหมต้องกินก่อนนอนหรือเช้ามาต้องดื่มเพื่อให้แบบต้องดื่มตอนเช้าเลยอะไรอย่างเงี้ย
ส่วนใหญ่ก็จะเน้น ตอนเช้ากับช่วงกลางวัน นะครับ
อ้าวแล้วอย่างนี้นิดนึงในเมื่อเรายังไม่ทานข้าวทานอะไรเลย
ค่ะ
มันมีผลกันในร่างกายไหม
ไม่ครับเพราะว่าตัวสมุนไพรเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะไม่มีเอฟเฟกต์แต่ว่าตัวนี้มันจะไปช่วยในเรื่องของคนที่มีแก๊สในกระเพาะด้วยซ้ำ
แบบว่าพอ
นะฮะอย่างนี้
อ๋อยิ่งท้องว่างยิ่งควรทานเลย
อาจจะ ช่วงสมุนไพรทำงานเนี่ยนะครับมันก็เหมือนการดีท็อกไปในตัว
โอ
นะครับ
โอ้
นะ
้
แล้วก็จะเพิ่มในเรื่องของพลังงานที่เราสะสมแล้วก็ในเรื่องของส่วนของเสียก็จะเป็นการขับถ่ายออกไป
ค่ะ เช้าขวดเที่ยงขวดเลย
นะครับ นะครับก็อยู่ที่ความสะดวกของลูกค้านะครับ
อ๋ออย่างถ้าเกิดไม่สะดวกก็ทานเช้าครึ่งขวดแล้วก็ที่เหลือ
นะฮะ แต่โดยทั่วไปที่เราเห็น
เอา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 ผมว่าเอามาตรฐานดีกว่าเอาเอาทั่วไป
เราพนักงาน
ขวดเดียวไปเลย
ดีกว่าทั่วไปอย่างผู้ชายที่มาอายุเยอะๆทำงานเยอะๆอะไรต่างๆเนี่ยเหมาะกับการที่วันหนึ่งคือเพียงแค่
ครับ อย่างแม่บ้านผมบางทีก็ ก่อนทำงานทำความสะอาดบ้านก็หนึ่งขวด
เดี๋ยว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 ใครทำความสะอาดบ้าน
นะครับหรือว่า <laughs> ทำความสะอาดถูบ้านต่างๆ
พี่
เพราะบ้าน
เนี่ยมันจะ
ทำเองเหรอ
ไง
ไม่เหนื่อย อันนี้ทั่วไปฮะ
อ๋อเหร
ตัวไป
<laughs> ทั่วไป
อ
นะอันนี้ยกตัวอย่างนะฮะ
ไม่มีคนใช้ไม่เหมือนผมมันผมมีคนใช้
อะไร ครับ
ผมมีคนใช้ใช้ผมล้างจานล้างให้ผมใช้มีคนใช้
เดี๋ยวเราสมัคร ครับ
อ๋อมีคนใช้ให้เราทำใช่ไหมแต่รสชาติทานง่ายค่ะคือ
ผม มีคนใช้ครับผม
ครับ
ขวดเดียวสามารถทานได้หมดเลย
ครับ
ขนาดผู้หญิงเนี่ยจริงๆก็เป็นคนแบบทานยากนะคะแต่พอ
อืม
ครับ
อันนี้ก็ไม่ยาก
ไม่ยากเท่าไหร่
คือคือหอมมันหอมอ่ะ
ครับ
ครับผมพี่มาเลยครับนิดนึงว่านอกจากสินค้านอกจากเรื่องของตัวห้าตัวนี้นี่
ทานง่าย
ครับ
นี่นี่ห้าสีนี้แล้วก็ตัวของสมุนไพรซัก
ค่ะ
ครับ
เซสแปด
ครับครับ
นะครับผมตัวต่อไปคืออะไรเอ่ย
ก็อยากจะแนะนำทีนี้ใช้ภายนอกนะครับก็จากที่เป็นในหมวดของเครื่องดื่มเนี่ยนะฮะผมก็ยังมีตัวสมุนไพรสเปรย์บูลิมนะครับกำลังจะออกตัวใหม่
อืม ค่ะ สเปร ย์บู
เดี๋ยวนะบูลิมเนี่ย
นะฮะ
ลิม
พอฉีดไปปั๊บว้าวโอ้โหมันไม่ใช่บูลิมนะคิดถึงบูลิมไง
อ่า ส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่ก็จะเน้นเลยว่าตัวนี้เนี่ย ที่เราท้องตลาดที่เราสัมผัสกันมาก็จะเป็นยาดมยาหม่องนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องอาการแสบร้อนนะครับ
ใช่
แสบร้อน
เคยเคยเคยบางทีเคยไหมพอปวดนี่ปวดนี่พอทานี่ปั๊บสักพักเดียวร้อนเลย
ครับ
ใช่ร้อน
ร้อนแล้วแสบมาก
อ่าอย่างเช่นน้ำมันมวยที่เราใช้กันทั่วไปเนี่ยอาการบางคนผื่นไหม้เลยนะครับขึ้นแดงขึ้นมาแล้วก็ทำให้ระคายเคืองนะครับ
ออกร้อนเนอะ อื ม
เพราะว่าปฏิกิริยากับตัวผิวหนังนิดนึง
แต่ตัวสเปรย์บูลิมเนี่ยก็อยู่ในเฉดเดียวกับของ ยาหยงเหิงเราก็จะมีตัวยาอยู่ในนี้นะอย่างตัวเด่นๆของเขาก็จะเป็นกุกจุยโป้ข้าวเทียนน้ำแชอังฮวย หรือว่าดอกคำฝอย
อืมอืมอืม
นะครับหรือว่าช
อืม
ครับ
วงเกียงนะก็จะเป็นสมุนไพรจีนไทยผสมกันนะครับซึ่งสามารถที่จะ ช่วยในเรื่องของคนที่มีปัญหาเรื่องหวัดภูมิแพ้นะครับ
เดี๋ยวคุณผู้ชมฮะเมื่อกี้นี่ที่ที่คุยกับพี่มารุยนิดนึงว่าเผอิญเราวางไว้สองขวด
ครับ ครับ
ตัวขวดไหนตัวสีเหลืองปะ
ตัวสีเหลืองครับ
สีเหลือง
นี่ใช่ไหมฮะ
ครับผม
อ๋อ
นะ
อ๋อผมก็นั่งคุยตั้งนานว่าเออ
ตัวนี้
ตัวไหน
นั่นแสดงว่ามีอีกตัวหนึ่งด้วย
ตัวนี้คือเราทำสองไซส์นะฮะอีกตัวหนึ่งจะเป็นลองกันหน่อยนั้นจะเล่าต่อไปนะฮะแต่ว่า
อ๋อโอเค
อ๋อคนละตัว
ตัวนี้เป็น
เพราะว่า
กันอันนี้บูริม
บูริมนะฮะหรือว่า ผมกำลังจะออกอีกตัวหนึ่งคือว่า ใช้คำว่าบูตึง
บูตึงกับบูริม
<laughs> ได้มันครบ
เดี๋ยวก่อนพูดจริงพูดจริงเนี่ย
บูตึง
<laughs> อ่ะจริงๆ
บูตึง
เดี๋ยวก่อนนะแล้วไปคิดยังไงถึงถึงถึงต้องมีบูลิมบูตึง
ก็ส่วนใหญ่ก็เซนส์ลักษณะการการจำหรือว่าลูกค้าเป็นเทรนด์ว่า
ต้องมีที่มา
นั้นผมนั้นพี่พี่มารวยครับเตรียมเตรียมเตรียมนี่เลยฮะเตรียมตั้งชื่อเลยครับผม
บูริม อาจจะเป็นพี่ก่อน ครับ
ตักหมอ
นะฮะ จากมา
ตักหมอ
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณปองเดี๋ยวคุณปองเป็นเป็นพรีเซนเตอร์อ่ะอยากจะขออนุญาตนะครับลองลอง
<laughs> มีตักหมอได้เลยครับ ได้ครับ
test ดูว่าสมุนไพรตัวนี้เป็นสเปรย์นะครับ
สเปรย์แก้ปวดเมื่อย
ซึ่งทั่วไปเราจะต้องมาทาเป็นครีมแต่ว่าตัวนี้เป็นสเปรย์จะง่ายนะครับสำหรับอาการปวดข้อนะครับ
ค่ะ
ฉีดพ่นเบาๆนะครับปกติเรา
อืม
ถ้าเป็นยานวดทั่วไปเราต้องกดเส้น
ครับ
นะครับแต่ว่าสเปรย์เนี่ยเราไม่ต้องนะครับสเปรย์
ค่ะ ก็คือฉีดไว้เฉย
ฉีดพรมแล้วก็อาการที่เรามีอาการอักเสบ
ๆอืม
ไม่ว่าจะเป็นตามข้อแขนหัวไหล่นะครับ
พี่มารวยครับนิดนึงเผอิญผมก็เคยเป็นคนเป็นนักกีฬาอยู่แล้วนิดนึงเพราะว่าฉีดไปแล้วปั๊บเนี่ยสำคัญไหมพอฉีดปั๊บแล้วจะต้องมีการนวดต้องอะไรหรือต้องปล่อยให้มันอยู่ครอบซึมผิวหนังไปเอง
ครับ เดี๋ยวสักพักก็จะระเหยเหยเข้า
ไม่ต้องนวดหรอครับผม
ไม่ต้องทำอะไรเลย
ไม่ต้องนวดครับไม่ต้องไม่ต้องไปกดเส้นแล้ว
อ๋อ
นะสักพักก็จะเย็นนะเย็นแล้วก็ซึมเข้าสู่ใต้ผิวหนัง
พี่ปองเขาชอบเตะบอลไงคะอาจจะ
นะครับ
ใช่ใช่
ต้องมีกระทบ
นะ
ใช่
กระทั่งกัน
ครับ นะฮะนี่คือเป็นคุณสมบัติเด่นของตัวบูริมนะครับอยากเอาฝากให้สมาชิก
และอันต่อไปนอกจากบูลิมแล้วมีอะไรนะบูลิมแล้วก็
นะครับ ก็เดี๋ยว
บูตึง
บูตึงเออนี่หนึ่งเชิญเลยฮะ
อีกนิดนึงนะครับในในส่วนของตัวบูริมนะฮะนอกจาก
ครับผม
ท่านผู้ชายนะครับที่มีอาการอักเสบนะครับสำหรับท่านผู้หญิงนะครับในเรื่องของปวดรอบเดือน
ค่ะ อ
นะครับสามารถที่จะฉีดืพรม
ม
หน้าท้องนะครับหรือว่าคนที่มีปัญหาเรื่องอาการปวดฟันเหงือกอักเสบ
ค่ะ ฉีดใน
นะครับ
อย่าบอกนะฉีดเข้าไปใน
ปากเหรอคะ
นะแต่ไม่ไม่ได้ฉีดโดยตรง
ปาก
คิดเหมือนกันเลย
นะครับพ่นใส่สำลีแล้วก็อุดอุดช่องฟัน
<laughs> อ๋ออุด
อุ้ยช่วยได้เหรอ
นะฮะแต่นี่เป็นเป็นเคล็ดลับนะฮะแต่ว่าอันนี้เราแค่เป็นเป็นทริคนะฮะแต่ว่าจุดหลักของเราเนี่ยเราขึ้นทะเบียนยาใช้ภายนอก
อุยตายแล้ว มหัศจรรย์จังเลย อ๋อ
นะครับแต่ว่าคุณสมบัติของตัวยาในบูลิมเนี่ยสามารถที่จะใช้ในเรื่องของคนที่มีปัญหาเรื่องช่องปากอะไรต่างๆได้
ค่ะ โดยพี่ปองรู้สึก
อืม
นะครับนะฮะตัวนี้ก็จะใช้ได้ดีนะครับ
ยังไงบ้างคะรู้สึกร้อนเย็นไหม
เย็นแล้วรู้สึกแบบเหมือนเหมือน
นะฮะ
ไม่ออกร้อนใช่ไหมคะ
มันสบายคือเหตุผลเนื่องจากว่าพอฉีดไปปุ๊บอันดับแรกคือกลิ่น
ครับ
อืม
สูดเข้าไปแล้วสบายขึ้น
เป็นสมุนไพร
ครับ
อืม
ครับ
แล้วก็ไม่ร้อนเนาะไม่ออกแสบออกร้อน
ใช่ นะฮะอันนี้คือค่ะบูลิมก็อยากฝากไว้ด้วยนะฮะสำหรับสมาชิกนะฮะอันนี้ก็มี
ครับผมบูลิมผ่านไปบูลิม
พี วี คืนให้กับสมาชิกทุกท่านนะ
แน
ดี
ครับที่
่
เลยครับผม
ซื้อใน
นิดนึงพี่มารวยที่บอกว่าทำบูลิมแล้วไอ้อันนั้นบูเลยนะ
เจซี Shop นะครับ
บูตึง
บูตึงนิดนึงว่าแล้วหลักสูตรในอนาคตมันจะเหมือนกันไหม
ครับ ก็เราก็จะแตกสูตรไปสำหรับตั้งแต่เด็กที่เขาใช้นะฮะอย่างที่เราเห็นในท้องตลาดที่ว่าโดนแมลงกัดต่อยอะไร
อ๋อ ใช่
อื
ทั่วไปเพราะเด็ก
ครับ
ม
บางทีก็ยังยังไม่รับสูตรนี้นะฮะอาจจะแรงไปหน่อย
ค่ะ
แรงไปแรงไปแรงไป
นะครับนั่นแหละ
ค่ะ
ก็คือแนะนำไปรายการ
ครับ นะฮะ
นะครับผมอีกหนึ่งตัวครับพี่
ตัวสุดท้าย
ครับผม
มาลุย
ตัวสุดท้ายนะครับก็อยากจะฝากตัวลองกันหน่อยนะครับ
รองกะนอย
รองแก๊สนะครับ
คืออะไรคะ
ตัวนี้ก็ จะเป็นในเทรนด์ของท้องตลาดที่เป็นครีมนวดนะครับ เมื่อกี้เป็นสเปรย์นะฮะแต่ว่าตัวนี้จะเหมาะสำหรับท่านที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องข้อเข่าเสื่อม
ค่ะ อืม
นะครับ พวกอีลาสตินต่างๆ พวกป้องกันในเรื่องของเนื้อเยื่อ
ข้อ
ตามข้ออย่างที่คุณชอบเล่นกีฬาเนี่ย
ครับ
อย่างผมมีปัญหาเรื่องสุขภาพหัวเข่าเนี่ยนะครับ ใช้บูลิมใช้อะไรพวกนี้ช่วยได้ระดับหนึ่งนะฮะ แต่ที่ลึกเข้าไปเลยนะฮะ มันไปช่วยในเรื่องของเนื้อเยื่อเส้นเอ็น นะครับ ตัวลองกานอยเนี่ยเป็นสารสกัดจากเมล็ดลำไย
อืม
นะ
อืม
เมล็ด
ครับที่
อืม
ลำไย
ศาสตราจารย์ดอกเตอร์อสุนีที่มช.เชียงใหม่ ท่าน
อ่า
ค่ะ
เป็นคนวิจัยนะครับแล้วก็คิดค้นสูตรตรงนี้ขึ้นมา
ครับ
แล้วก็ประกอบกับสมุนไพรล้านนา ยี่สิบ กว่าตัวนะครับ ก็จะได้ในเรื่องของกลิ่น
อืม
แล้วก็ไม่ทำลายในเรื่องของผิวพรรณลองสัมผัสได้นะครับ
อยากดูผิวอะ
เมล็ดลำไยเนี่ยเขาช่วยในส่วนของอะไรอะคะ
วิธีการใช้ง่ายๆนะครับ หลังอาบน้ำเสร็จใหม่ๆนะครับ ตัวนี้ก็สามารถที่จะ
ผมว่าให้ท่านมารวยแล้วเหยาะให้ผมดีกว่าฮะผมจะได้รู้ว่าท่านมารวยก็แบมาให้ผม
เอา เอาเอาเอาตรงนี้ดีกว่าข้อเข่าเอาข้างนี้ยังไม่ใช้
อ่า อ่าใช่เอาเอาสักข้างไหมครับท่าน
เอาสักข้าง
อ้าวอ่า
เอาใช้ ข้างนี้ใช้ไปแล้วอ้าวเห็น
อ่า
โอ
แล้วเยอะ
โห
้
ๆเอาแบ่งให้ข้างนี้บ้าง
โอ้ยยังแบ่งให้หนูมาก
ลองดูฮะอ่าครึ่งโล
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมอยากรู้ว่าผมอยากนิดนึง
ครับ
นี่คือยังไงฮะ
สองข้างเลยครับอ่าเราก็นวดเบาๆ
อุ้ยอันนี้เคยได้กลิ่นตามร้านนวด
คลึงอ่า ลองลองสัมผัสดูฮะอะไรเยอะ นะครับคือตัวนี้เนี่ยนะครับพอเราคลึงเบาๆแล้วเนี่ยนะครับตัวนี้มันก็จะซึมเข้าสู่ตาม รูขุมขนแล้วก็ในกระดูก
รู้สึกเย็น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 
นะครับ ตัวนี้นะฮะที่ผมประทับใจเพราะว่าที่นำเข้าใน
เพราะว่า
เจ ซี เราเนี่ยเพราะว่าสมาชิกเราเนี่ยคนสูงวัยก็เยอะนะครับแล้วก็คนที่มีปัญหา
ค่ะ
อืม
เรื่องอักเสบเรื้อรังนะฮะหลังจากที่ทานยาหลายชนิดแล้วเนี่ยนะครับยังมีอาการอักเสบเรื้อรังเนี่ยแต่ลองกานอยใช้กับผมเนี่ยผมลองใช้แค่สามเดือนนะครับมันอาการที่เราเคยอักเสบที่ลงน้ำหนักไม่ได้เนี่ยมันหายไปเลย
อืม
เหรอ
โดยที่เราก็เอ๊ะ
ว้าว
เราเราปกติเราก็ไม่ได้ใช้ตัวยาตัวอื่นแล้วนอกจากใช้ไอ้ลองกานอย
นี่ผมผมผมคิดถึงคุณป้าคุณน้าแถวบ้านเลยเพราะว่าพออายุมากขึ้นว่าจะเดินปวดเข่า
นะครับ ครับ
อ
ปวดอะไร
อ่าลุกก็
ืม
นี่เลยผมว่าตัวนี้เลยดีกว่าฮะ
โอยนั่งก็โอยอะฮะตัวนี้ช่วยได้ดีมากเลยสำหรับในเรื่องของเส้นเอ็นนะครับตัวนี้
หอมจังเลย
นิดนึงกลับไปหาตัวระหว่างบูลิมกับตัวนี้มันมันมันทำไมต้องมีแบบสเปรย์หรือแบบครีมด้วยฮะ
มันความสะดวกต่างกันตรงที่สเปรย์เนี่ยเราพกพาอยากมีไซส์เล็กนะฮะ
คือ
ค่ะ
เราพกติดกระเป๋าอย่างที่ผมไปเวียดนามมาเนี่ย
ใช้สะดวกว่างั้นเถอะ
ลูกค้าที่ เราช่วยเหลืออย่างคนขับรถนะฮะหรือว่าคนที่นั่งนานๆเนี่ยนะฮะจะเริ่มปวดสะบักหลังหรือว่า
อืม ค่ะ
อาการปวดเมื่อยต่างๆบูลิมเนี่ยมันจะฉีดพรมได้ได้ทันใจ
อืม สบาย
นะ
อืม
เลย
ครับแต่ตัวนี้เนี่ยจะเน้นสำหรับท่านอยู่กับอยู่กับที่นะครับหรือว่าก่อนนอนเนี่ยท่านแล้วก็ใช้งานตรงนี้
ค่ะ อันนี้เขาบอกว่าทำมาจากอะไรนะเม็ดลำไย
นะครับ เป็นเมล็ดลำไย
เจเจนนี่สงสัยว่าในส่วนของเมล็ดลำไยนี่คือเขาช่วยอะไรบ้างคะ
ลองกานอยครับ อ่า ท้าความเดิมตรงที่แต่ก่อนเนี่ยทางทางเหนือเนี่ยช่วงเทศกาลหรือว่าผลไม้ออกเยอะๆเนี่ย
ปกติเราคายเม็ดแล้วก็ทิ้งเลย
ครับ
ค่ะ
ลำไยราคาถูก ชาวบ้านก็ไปเผาทิ้งนะฮะท่านดรท่านก็เห็นเลยว่าเอ๊ะทำไมไม่เอาผลไม้หรือว่าเป็นนวัตกรรมที่เขาคิดค้นขึ้นมาว่า
อืม
ครับ
นอกจากสูตรของล้านนาแล้วเนี่ยใช้ตัวลองกานอยเนี่ยไปวิจัยว่าเอ๊ะมันตัวนี้มันมีสารพวกอีลาสตินหรือว่าปกป้องในเรื่องของเนื้อเยื่อการทำลายข้อเข่าเสื่อมนะครับท่านก็ไปคิดค้นว่าเอ๊ะตัวนี้มันมันช่วยได้จริงไหมนะฮะก็ลองแจกจ่ายดู
อืม โอ้โห
อ๋
คนหนึ่งร้อยคนเนี่ยนะครับตอบรับมาเก้าสิบเก้าคน
โอ้โห
นะฮะมันค่อนข้างจะ Amazing มากว่าไอ้ตรงนี้มันมันสามารถที่จะช่วยเหลือคนไทยได้นะฮะ
เอาสุดยอดครับผม ก็ฝากด้วยตรงนี้ถือว่าสำคัญจริงๆอีกหนึ่งตัวนะครับและสุดท้ายนะครับพี่มารวยครับฝากอะไรคุณผู้ชมทางบ้านนั้นเชิญเลยครับ
นะฮะ นะครับ ครับ ครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ทาง เจ ซี นะครับที่เราเข้ามา ร่วมจอยเป็นพันธมิตรนะครับแล้วก็นำผลิตภัณฑ์ของคนไทยภูมิปัญญาคนไทยนะครับก็เป็นในเรื่องของนวัตกรรมของทางท่านดรสมชายที่ทำในเรื่องของ สินค้าร้านสะดวกซื้อนะครับซึ่งจะมีสินค้าของคนไทยที่เข้ามาร่วมอยู่ในรายการของ เจ ซี Shop เราด้วยนะครับเราก็อยากจะฝากว่า สินค้าของคนไทยนะครับถ้าคิดค้นนะฮะแล้วก็ได้รับการตอบรับจากสมาชิกแล้วก็ประชาชนทั่วไปเนี่ยเราก็สามารถที่จะยืนด้วยลำแข้งของเราเองได้นะครับเราก็จะโตไปพร้อมกับ เจ ซี นะครับแล้วก็คนที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพก็กลับเข้ามาที่ เจ ซี แล้วก็มีรายได้กันตอบกลับไปนะครับขอบคุณครับ
ครับผม
ครับ
ค่ะ แล้วก็สำหรับท่านใดสนใจค่ะ หาซื้อได้ที่จอยมาร์ทของเราทุกสาขาทั่วประเทศค่ะ หรือว่าโทรหาเราค่ะสายด่วนโดยตรงเลยข้างล่างเลยค่ะ ศูนย์ แปด หก แปด แปด สาม ห้า แปด ห้า แปด ค่ะ
และสามารถติดตามรายการของเราได้ที่ช่อง พี เอส ไอ ช่อง หนึ่งร้อยสิบสอง และที่กล่อง จี เอ็ม เอ็ม ที่ช่อง สองร้อยหกสิบเอ็ด นะครับผมและอีกหนึ่งช่องทางครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เจ ซี ที วี ไทย ดอท คอม รับชมไปทั่วโลกและทั่วประเทศเลยนะครับผมและวันนี้ต้องบอกขอบคุณคุณพี่มารวยมากนะครับผม
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะแหม
ครับ
สินค้าเยอะมาก <laughs>
ครับผมคุณผู้ชมครับผมโอกาสดีๆที่ไม่จบกับ Joy and Coin ครับวันนี้ผมป้องขวัญดาวกระโดนน้องเจนนี่และพี่มารวยครับเราทั้งสามคนต้องล่ำลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชอบผมชอบเนี่ยผมอยาก
ต้องกินหน่อย